ทำไมช่วงนี้บนโลกเนี่ยประเทศถึงแห่กันล้มละลายกันเหลือเกินนะครับผมแล้วมันจะทำให้โลกนี้นะครับเข้าสู่กลียุคไหมนะครับเรียกได้ว่าเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยจะพังทลายไปหมดเลยอย่างนั้นเหรอเรากำลังเข้าสู่ยุคมืดอย่างนั้นหรือไงกันเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันในรายการ Mystery World นั่นเองครับเรียกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยติดตามข่าวในช่วงนี้กันมานะครับผมเรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการที่ประเทศต่างๆเนี่ยล้มละลายกันไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาเองปากีสถานแล้วก็ได้มีเหตุการณ์เงินเฟ้อเกิดขึ้นอย่างมากมายทั่วโลกทุกคนลำบากกันทั่วทุกหย่อมย่าเลยนะครับก็เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยเราก็คงจะอธิบายกันให้ง่ายๆเลยนะครับว่ามันเกิดจากการสั่งสมกันนะครับผมของปัญหาต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพิษเศรษฐกิจที่เรียกได้ว่ามีมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วแล้วพอโควิดมาเองเนี่ยก็ต้องมีการพิมพ์เงินกันเข้ามาเพื่อช่วยเหลือให้ตรงนี้รอดไปก่อนให้มันผ่านพ้นโควิดไปก่อนตอนนี้เองโควิดเริ่มจะผ่านพ้นแล้วนะครับผมแต่เราก็ต้องเจอกับผลที่ตามมาถูกไหมเงินในระบบเยอะเนี่ยก็เกิดเงินเฟ้อกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าชาติที่แข็งแกร่งเนี่ยก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนไหนจะมาเจอสงครามอีกนะครับตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยวุ่นวายกันไปหมดทำให้หลายๆประเทศเนี่ยนะครับผมที่เคยอยู่ได้ในตอนนี้มันกลับอยู่ไม่ไหวแล้วทำให้เราได้ยินข่าวว่าประเทศล้มละลายกันมาแต่ทีนี้เองหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจครับว่าประเทศล้มละลายเนี่ยคืออะไรกันประเทศนั้นเจ๊งมาแล้วอย่างนั้นหรอแล้วประเทศเจ๊งเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะถูกลบหายออกไปจากแผนที่โลกเลยไหมมันเกิดอะไรขึ้นโดยคำว่าล้มละลายเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็คือเราจะใช้กับบุคคลที่จ่ายหนี้ไม่ได้ถูกไหมมีหนี้สินเยอะโอ้ยไม่รู้จะใช้ยังไงให้หมดเลยก็เรียกได้ว่าจะกลายเป็นบุคคลล้มละลายนะครับทีนี้แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับประเทศเนี่ยมันมีหนี้อยู่แล้วนะทุกประเทศเลยนะครับประเทศเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าประเทศอะล้มละลายก็ต่อเมื่อไม่มีเงินยังไงนะครับไม่มีเงินจ่ายหนี้ของตัวเองก็เรียกได้ว่าก็จะทำให้ไม่มีความเชื่อถืออีกต่อไปแล้วไม่มีใครอยากจะเชื่อด้วยเพราะว่าเฮ้ยก็คุณไม่จ่ายหนี้เราอะแล้วเราจะเชื่อคุณต่อไปได้ยังไงกันคุณเป็นหนี้นะเว้ยนั่นแหละครับมันเลยเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยเพราะว่าการที่ประเทศหนึ่งเนี่ย default หรือว่าล้มละลายเนี่ยนะครับคือพวกเขาไม่สามารถจ่ายหนี้ของพวกเขาได้ก็เรียกได้ว่าจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเศรษฐกิจประเทศจะพังทลายลงและผู้คนเนี่ยจะเดือดร้อนสุดๆเงินสกุลในประเทศจะเสื่อมค่าในทันทีตลาดหุ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับยับหมดเลยนั่นเองซึ่งสาเหตุนั้นเป็นเพราะอะไรนะครับเรียกได้ว่าท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่าพันธบัตรรัฐบาลถูกไหมก็คือเรียกได้ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับผม issue หนี้ออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ดอกเบี้ยถูกไหมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามั่นคงสุดๆเลยอ่ะบอกว่าเราจะให้รัฐบาลกู้หรือว่าเราจะให้บริษัทกู้อันไหนมันดูจะเจ๊งง่ายกว่ากันเลยครับประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยกับทางของบริษัทบริษัทหนึ่งแน่นอนประเทศมันเจ๊งยากกว่ากันอยู่แล้วแต่ในกรณีที่ประเทศเนี่ยเกิดไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยนะครับโอ้โหจ่ายหนี้ตัวเองไม่ได้ทันใดนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นค่าเงินถูกป่ะไม่มีใครเชื่อถืออีกต่อไปแล้วก็มึงไม่สามารถจ่ายหนี้ได้นี่ค่าเงินนี่ร่วงระนาวแล้วค่าเงินร่วงนี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าเงินเก็บของคนในประเทศเนี่ยหายไปในทันทีนะครับสมมุติว่าค่าเงินร่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเฮ้ยเราทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยเก็บได้อยู่สิบล้านนะครับผมกลายเป็นว่าเงินเก็บของเราอ่ะจากที่มันมีมูลค่าสิบล้านอ่ะหายไป แปด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สอง ล้านในชั่วข้ามคืน เรียกได้ว่าเป็นการทำลายคนในประเทศเลยนะครับ ถูกไหมหรือว่าคนที่เป็นหนี้อยู่อย่างเงี้ย โอ้ย เป็นหนี้อยู่ร้อยล้านนะครับผม แต่เราไปกู้ยืมเงินดอลลาร์มานะครับ เราหาเงินมาเป็นเงินในประเทศนี่ จะจ่ายหนี้อ่ะต้องเอาเงินไปแปลเป็นเงินในดอลลาร์ถูกไหมเพื่อเอาไปจ่ายหนี้เขานะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนะครับผมสมมุติมีหนี้อยู่ร้อยล้านเนี่ยกลายเป็นว่านะครับผมหนี้นั้นจะชำระยากขึ้นอีกเท่าไหร่ ในเมื่อเงินตัวเองหามาเนี่ยจากหาได้หนึ่งร้อยเหลือหาได้ยี่สิบนะครับ เท่ากับว่าการชำระหนี้เนี่ยทำได้ยากขึ้นห้าเท่า ซึ่งนั่นก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์คนฆ่าตัวตายถูกปะจากสมมุติเราติดหนี้มูลค่าร้อยล้านอยู่แต่เราต้องชำระด้วยกำลังของห้าร้อยล้านนะตายสิครับจะเอาอะไรไปรอด ก็เรียกได้ว่านี่แหละครับคือเหตุการณ์ประเทศล้มละลาย แต่ทีนี้เองเนี่ยแล้วประเทศล้มละลายแล้วจะฟื้นขึ้นมาได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็จะมาอธิบายวิธีคร่าวๆกันแล้วกันนะครับผมคือเราเห็นไหมประเทศเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เกิดสงครามหรือว่าไม่ได้มีอะไรมาล้มกันเนี่ยไม่เคยมีประเทศไหนล้มละลายแล้วประเทศมันหายไปนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะขอเข้ารับเงินกู้นะครับผมเพื่อมาช่วยเหลือจุนเจือให้ประเทศเนี่ยมันไปต่อได้นั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยในเมื่อประเทศเราล้มละลายแล้วครับก็จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างเยอะคือกู้ยากยังไงเลยครับเวลาจะกู้ทีนึงเนี่ยอาจจะต้องโดนให้ทำนู่นทำนี่นะครับผมที่อาจจะทำให้เสียทรัพยากรในประเทศไป อาจจะโดนให้ privatize บาง business ออกมานะครับผมแบบว่าธุรกิจเนี้ยเคยเป็นของรัฐมาก่อนก็ถูกให้ขายออกไปให้เอกชนอะไรแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะยืนยันว่าประเทศเนี่ยจะสามารถชำระหนี้ที่กู้ไปได้ แล้วก็ต้องมีการปฏิรูปหลาย ๆ อย่างนะครับในบางประเทศที่แบบว่าอาจจะมีระบบการปกครองที่อาจจะดูล้าหลังอะไรแบบนี้ก็จะถูกสั่งให้เปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือวิธีการแก้โดยปกติ แต่ทีนี้เองเนี่ยณปัจจุบันนี้เองเนี่ยนะครับผมมันดูเหมือนว่ามันจะมาเป็นพายุเลยถูกไหมตอนนี้เองเนี่ยปากีสถานเองเนี่ยก็ default ไปแล้วนะครับผมศรีลังกาก็ default ถูกไหมแล้วก็รัสเซียเองเนี่ยนะครับก็เพิ่ง default ไปแต่ในกรณีของรัสเซียเองเนี่ยนะครับจะเรียกว่าล้มละลายก็คงยากนะครับผมเพราะเป็นการถูกบีบทำให้เขาเนี่ยจ่ายหนี้ไม่ได้นั่นเองคือรัสเซียเองเนี่ยมีตังจะจ่ายนะครับผมแต่กลายเป็นว่าถูก sanction ไงให้จ่ายหนี้เป็นดอลลาร์แต่ถูกตัดออกจากระบบแล้วรัสเซียก็บอกก็กูจ่ายไม่ได้อะกูขอจ่ายเป็นรูเบิลแล้วกันนะครับผมแต่ทางฝั่งเจ้าหนี้ก็บอกเอ้าไม่เอาดิเราไม่ได้ตกลงกันมาก่อนก็เรียกได้ว่าทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นพันธบัตรรัฐบาลรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็ร่วงกันระนาวเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าแม้ว่าพันธบัตรจะร่วงเนี่ยค่าเงินอาจจะไม่ได้ร่วงเยอะเพราะว่าทุกคนก็เห็นกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเกิดสงครามยังไงล่ะและเนี่ยก็ถูกใช้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธในการที่จะเอามาทำสงครามกันนะครับผมการโจมตีทางเศรษฐกิจการโจมตีพันธบัตรรัฐบาลเพราะฉะนั้นเองเนี่ยหากใครอ่านข่าวก็แยกกันด้วยนะครับว่ากรณีของรัสเซียเนี่ยไม่ได้เหมือนกับกรณีของศรีลังกาหรือว่ากรณีของปากีสถานที่มันไม่มีตังค์จะจ่ายจริงๆอ่ะคือเรียกได้ว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะครับแต่ถามว่ารัสเซียเนี่ยเศรษฐกิจดีไหมก็คงตอบได้ว่าไม่ได้ดีหรอกนะครับคือแม้ว่าจะขายน้ำมันได้เยอะเนี่ยดุลทางการค้าเนี่ยกับหลายๆประเทศอ่ะพุ่งขึ้นใหญ่เลยแต่เศรษฐกิจในประเทศก็ไม่ได้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับตายอ่ะไม่ได้ถึงกับว่าเงินพังเงินเจ๊งทุกอย่างไปหมดเลยก็เรียกได้ว่าอยู่ได้แต่อาจจะลำบากหน่อยแต่ในกรณีถ้าเทียบกันกับประเทศที่ default จริงๆเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ยากมากๆนะครับผมและล่าสุดนี้เองเนี่ยหลายๆข่าวก็ได้ชี้ไปเลยนะว่าอีกหนึ่งที่ที่ ดูจะมีโอกาสใกล้จะ default สุดๆเลยก็ใกล้ประเทศไทยสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือประเทศลาวนั่นเองนะแล้วก็เรียกได้ว่าเวลาเกิดแบบนี้เนี่ยมันมักจะลามอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะลามไปเรื่อยๆทั่วโลกกำลังเจอปัญหาหนักสุดๆเลยและคลิปนี้เองเนี่ยหวังว่าทุกคนเองอ่ะหนึ่งเลยเราจะได้ความรู้แล้วถูกไหมว่าเฮ้ยไอ้คำว่าประเทศล้มละลายเนี่ยคืออะไรและสองมันแก้ได้ไหมสามนะครับกรณีตอนนี้มันมียังไงบ้างมันมีกรณีอะไรที่เป็นข้อยกเว้นไหมนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านอกจากนี้เองเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้เลยจะมาต่อจากนี้ก็คือด้วยความที่ว่าเราเห็นภาพแล้วเฮ้ยเศรษฐกิจตอนนี้แย่ไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าสภาวะในการจะขายของให้กำไรในตอนนี้ยังยากเลยเพราะว่าต้นทุนทุกอย่างมันแพงหมดเลยตัวของผมเองเนี่ยมีร้านอาหารอยู่นะครับผมก็เรียกได้ว่าลำบากมากๆจริงช่วงนี้ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับผมว่าอันเนี้ยมันแค่เริ่มต้นนะครับมันยังไม่จบแค่นี้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะแย่ลงไปอีกนะครับในช่วงปีที่จะมาถึงนี้หรือว่าอาจจะยาวไปถึงสองหรือสามปีเลยก็ได้แต่ทางนี้ทางนั้นนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมเท่านั้นแต่ผมคิดว่าแนวทางในการแก้ตอนนี้เนี่ยมันยังดูแบบไม่ได้เคลียร์สักเท่าไหร่ครับแล้วก็เรียกได้ว่ายังคงมีปัญหาคาราคาซังอยู่มากเลยก็ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมดูจะทำให้ปัญหาเนี่ยมันน่าจะลามไปมากกว่านี้คือมันยังไม่ได้แบบบ่อลึกที่สุดที่เราจะลงไปอ่ะก่อนที่จะกลับตัวขึ้นมาผมคิดว่ามันยังมีอะไรให้รออีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเงินไทยเองเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงอีกนะครับผมก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยนะครับถ้าใครเนี่ยนะครับผมช่วงนี้เก็บเงินได้เก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับหาทรัพย์สินแล้วก็กระจายความเสี่ยงไว้ด้วยเราไม่ใช่เก็บอย่างเดียวนะแบบเฮ้ยเราต้องกระจายกันออกไปแม้ว่าตอนนี้หุ้นเองอาจจะไม่ได้น่าซื้อเนี่ยแต่อย่างน้อยๆอ่ะเราควรกระจายทรัพย์สินไปที่แบบทองคำหรืออะไรแบบนี้บ้างครับผมทำคลิปนี้มาแล้วเนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเองแล้วก็เป็นห่วงทุกคนด้วยเพราะว่าทุกอย่างแพงขึ้นหมดจริงๆอยู่ยากขึ้นมากจริงๆนะครับช่วงนี้แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยนะครับอาจจะมีการ lay off พนักงานในหลายๆที่ออกมาเพิ่มด้วยตอนนี้ล่าสุดเองเนี่ยเพิ่งเห็นข่าวไปเมื่อไม่นานมานี้เองถูกไหมกับการ lay off ของเหล่า e-commerce นะครับผม e-commerce ในไทยเนี่ยก็ lay off กันเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเองงานตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะถูก lay off ออกมาอีกอย่างแน่นอนก็ให้ทุกคนเตรียมตัวกันเอาไว้นะครับผมภาวะเศรษฐกิจแบบรุนแรงมากๆครั้งหนึ่งของโลกเนี่ยกำลังจะมาถึงเราแบบเต็มๆแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมาในระดับหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวมันจะมาอีกแน่นอนซึ่งอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่าไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ผมมาเตือนไว้ด้วยความหวังดีที่ผมเนี่ยได้พยายามศึกษามาแต่ก็มันอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับก็เป็นแค่แง่มองหนึ่งเป็นแค่มุมมองทัศนะแบบหนึ่งเท่านั้นเองแต่ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับผมจะเตรียมตัวกันให้ดีนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะเสริมข้อมูลตรงไหนอยากจะเสริมข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้กระผมลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ